สวัสดีจ้าพี่น้อง เช้าวันพุธ ป๊าด มื้อนี้ตื่นขึ้นมาจั่งใดค่อยลมหนาวคักแน่พี่น้องเอ้ย จนว่าอันกระถางต้นไม้ ต้นไม้ข่อยปลิวเบิด จั่งใดคือลมแฮงคักแน่แท้ ลมหนาวแม่ อันหว่างอาทิตย์หว่างหั้นนี่ฮ้อนเด้พี่น้อง จั่งใดอันมื้อวานนี่มันก็เป็นสีเย็นๆล่ะ ข่อยก็บ่นึกว่ามันสิหนาวคักปานนี้เนาะ บ่ได้เบิ่งพยากรณ์อากาศ บ่นึกว่ามันสิลมคักปานนี้เนาะ อันต้นผักข่อยจนว่าหัก ง่าหักเนาะ มันลมมาแบบว่าลมจั่งใดบุ แต่ว่ามื้อนี้ครึ้มๆ จักสิมีแดดหรือบ่มีแดดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งผัก เพราะว่าตอนนี้น่ะ กะหล่ำปลีเนี่ยพอสิตัดแล้วเด้อพี่น้อง หัวใหญ่คักแบบ ปีที่แล้วปลูกนี่ยังบ่ใหญ่ปานนี้เด้ แต่ว่าปีนี้ปลูกนี่แบบว่าใหญ่คัก เพราะว่าปีที่แล้วปลูกใส่กระถางน้อยๆเนาะ บัดนี้ดินมันบ่อันนี้ซะใดบุ มันก็เลยหัวบ่ใหญ่ แต่ว่าปีนี้นี่คนไต้หวันเขาเอาลังโฟมมาให้เปาเนาะ เปาก็เลยเอามาปลูกใส่ลังโฟม แล้วลังโฟมมันสูง มันลังใหญ่จั่งซี้นะ แล้วเป็นหัวใหญ่คัก ปีนี้หัวงามแฮงอีหลี หัวหนึ่งสิประมาณ 2 โลอยู่ดอกอีหลี ใหญ่คัก ถ้าปลูกใส่ดินนี่แฮงใหญ่กว่านี้เด้พี่น้อง แบบว่าเป็นตาสะออน ลางเทื่อเปาอยากได้พันธุ์กะหล่ำพันธุ์เนี่ย เอาไปปลูกอยู่บ้านเฮาอยู่ แต่ว่ามันคือสินำออกนอกประเทศบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์พืชเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งผักพี่น้อง แบบว่าใหญ่งามแฮงตอนนี้นะ พี่น้องเจ้าเบิ่งลมพุ้นนะ เปาได้เอาอันนี้มาปักไว้เนาะ เพราะว่าย้านต้นมันโค่นเนาะ เนี่ยพี่น้อง หัวมันแน่นแล้วเด้เนี่ย พอกินแล้วเนี่ย แต่ว่าเปาบ่ทันได้ตัด ว่าจะตัดอาทิตย์นี้ล่ะ เบิ่งหัวนี่พี่น้องเจ้าเบิ่งหัวนี่ แม่นเปาเอาโพดเดี๋ยวหัวใหญ่เนี่ย เนี่ย คันปลายใบมันเป็นสีจะออกม่วงๆ เสีย หมายถึงว่ามันแก่แล้ว เฮาพร้อมสิตัดแล้ว แต่ว่าช่วงที่มันห่อหัวนี่ เฮาบ่ต้องหดน้ำดูก็ได้ ถ้าหดน้ำดูนี่ หัวมันสิแตก เพราะว่ามันอิ่มน้ำเนาะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง สังเกตเบิ่งปลายใบมัน มันจะเป็นม่วงๆ เสีย คือตัดกินได้แล้ว อันนี้คือหัวใหญ่แน่นคักแล้วเด้เนี่ย ปลูกบ่ทันได้พอ 3 เดือนพี่น้อง 2 เดือน 2 เดือนหน่อยๆ หัวใหญ่คัก อันนี้ปลอดสารเด้พี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งเนี่ย อันปลอดสารเด้นี่ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าเปาปลูกทิ้งไว้ บ่ทันได้ใหญ่ปานใด เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกะหล่ำดอก อันนี้จะเป็นกะหล่ำดอก อันนี้ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆ พี่น้อง กำลังใหญ่ หนอนก็หลายหลาย หนอนมุดตัวน้อยๆ เขียวๆ แม่เปาต้องมาหาทุกเช้าเด้ หนอนน่ะ เพราะว่ามันหลายแฮงแม่พี่น้อง แบบว่าผีเสื้อมันมาไข่ใส่จั่งซี้น่ะ เนี่ย มันกินใบแบบว่าแบบ ใบแหว่งเบิด ลางเทื่อมันก็กินยอดจั่งซี้นะ ยามมื้อคืนน่ะมาไต่หา อันนี้ก็อีกกะหล่ำอีกต้นหนึ่งนี่ อันนี้ก็พอกินแล้วเด้พี่น้องเนี่ย หัวแน่นเบิดแล้วเนี่ย เห็นบ่ ใบแหว่งๆ นี่มีแต่หนอน หนอนกินเด้ ต้นนี้นี่กำลังสิเป็นดอกเนี่ย เห็นบ่ เดี๋ยวเปาจะตีให้เบิ่งเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นดอกมันบ่ กำลังเป็นดอก เห็นบ่ ดอกน้อยๆ กำลังสิอันพ่นออกมา อันนี้ก็ปลูกรุ่นกะหล่ำที่เป็นหัวนั่นประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็สิได้เก็บกินละ เห็นบ่ หนอนกินใบมันพี่น้อง เบิ่งกินยอดมัน ข่อยบ่สนะจะสิเก็บออก ยากแต่นำผัก พวกเจ้าเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพุ้นนะ มื้อนี้คือสิหนาวแฮงอยู่ดอก เพราะว่าลมแฮงค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า เพราะว่าหนาวแฮง บ่ออกมาอยู่โดน ถ้ามักคอนเทนต์ที่ว่าเปาลงให้เบิ่งเนาะ ก็ซอยไลค์ ซอยแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะพี่น้อง จะใดก็ซอยติดตามกันไปโดนๆ เด้อพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันเด้อ บ๊ายบาย